มีโยมท่านหนึ่งถามเข้ามาว่า อยากให้พูดถึงบุพเพสันนิวาส บุพเพสันนิวาสนั้นนะโยม พูดถึงการที่ผิดหวังในความรัก สมหวังในความรัก ในการที่ผิดหวังในความรักนั้น ไม่มีใครต้องการ ทุกคนย่อมปรารถนาสมหวังในความรัก ซึ่งอาตมามีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟังโยม มีผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่ง ผู้ชายกับผู้หญิงคู่นี้นะ ใช้ชีวิตด้วยกัน เขาเรียกว่าเป็นแฟนกัน อยู่มาวันหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ก็บอกกับผู้หญิงว่า เราจะไปทำงานนะเธอ ให้เธออยู่บ้านรอ เราจะไปทำงาน เราจะเก็บเงินแล้วมาแต่งงานกับเธอนะ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกกับผู้ชายว่า ฉันจะรอ ฉันจะรอเธอนะ ที่รัก ให้ที่รักไปทำงานแล้วเก็บเงิน แล้วมาขอเราแต่งงานนะ เราจะรอเธอ ผู้ชายกับผู้หญิงคนนี้สัญญากัน ผู้ชายบอกว่าอีกห้าปีเราจะเก็บเงินแล้วมาแต่งงานเธอ ทีนี้ผู้ชายคนนี้ก็ไปทำงาน ไปทำงานจนได้ดิบได้ดีโยม ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็รอสองปีผ่านไป เข้าปีที่สาม คนเป็นพ่อ คนเป็นแม่ ก็บอกว่า เธอจะรออะไร ผู้ชายคนนั้นน่ะ เขาไม่แต่งงานกับเธอแล้วล่ะ เขาไปมีคนใหม่แล้วล่ะ เธอจะรอทำไม ผู้หญิงคนนี้ก็ยังยืนยันว่า ฉันจะรอ ฉันจะรอ พ่อกับแม่เขาก็บอกว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเธอแก่ขึ้นคานนะ ผู้หญิงคนนั้นก็ยังยืนยันว่าจะรอ ทีนี้ผ่านไปเข้าปีที่สี่ คนเป็นพ่อเป็นแม่อดไม่ไหวทนไม่ไหว ก็บอกว่าถ้าเธอยังไม่แต่งงาน ถ้าเธอยังไม่มีคู่ อย่ามานับถือฉันเป็นพ่อ อย่ามานับถือฉันเป็นแม่ ผู้ชายคนนั้นเขาไม่รักเธอจริงหรอก ผู้ชายคนนั้นน่าจะไปมีคนใหม่แล้วล่ะ คนเป็นลูก ก็ฟังคำพูดของพ่อของแม่ไม่ได้ ก็หนีออกจากบ้านโยม หนีออกจากบ้าน ไปหาผู้ชายคนนั้น โอ้ ผู้หญิงนะโยมนะ ออกตามหาผู้ชาย ออกตามหาแต่ละที่แต่ละแห่ง ผู้ชายคนนี้เก็บเงินได้ ประมาณพอสมควร เยอะประมาณพอสมควร เข้าปีที่สี่ก็กลับย้อนกลับมาหาผู้หญิงคนนี้ มาหาที่บ้าน ถ้าแต่งตัวรวยๆ ก็กลัวว่าผู้หญิงนั้นตกใจ ก็แต่งตัวธรรมดา มาถึงบ้านก็ถามว่า แฟนไปไหนแล้ว พ่อ อ่า แฟนเราไปไหนแล้วพ่อแม่ น้องเขาอยู่ไหม คนเป็นพ่อคนเป็นแม่ ได้เห็นผู้ชายคนนั้น ก็บอกว่า โอ้โห นี่ไปทำงานตั้ง สามสี่ ปี ห้า ปี ทำไมกลับมาสภาพอย่างนี้ แต่งตัวโกโลโกโซจัง เธอไม่อายเขาหรอ ไปทำงานน่ะ ตั้ง สี่ห้า ปีอ่ะ ทำไมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นเลย ซึ่งผู้ชายคนนี้ได้ฟังอย่างนั้นก็ตกใจ ทีนี้ก็ถามบอกว่า แล้วน้องเขาไปไหน คนเป็นพ่อกับเป็นแม่ก็บอกว่า ไม่ต้องมาถาม เขาแต่งงานไปแล้ว เขาแต่งงานไปแล้ว เขาไม่มาฝากชีวิตอะไรกับเธอหรอก เธอเอาตัวเองให้รอดซะก่อน ผู้ชายคนนั้นได้ฟังโยม ก็เสียใจ บอกว่าทำไมผู้หญิง ทำไมไม่รอตามที่คำสัญญาเลย ก็ผิดหวัง ก็กลับ กลับไปที่ทำงานตัวเอง ตั้งใจทำงาน จนได้เป็นเจ้าของบริษัทโยม ทีนี้ผู้หญิงคนนั้นก็ตามหา ตามหาผู้ชาย พอตามหาตามไปตามมา ก็ไปเจอคุณโยม ไปเจอด้วยว่าผู้หญิงคนนี้ไปสมัครงาน พอไปสมัครงานในบริษัทนั้น ก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าของบริษัท ก็เข้าไปถามว่า ทำไมเธอต้องทำอย่างนี้ ทำไมเธอไม่กลับไปตามที่สัญญากันไว้ ทีนี้ผู้ชายก็กำลังจะพูด แต่ผู้หญิง ก็เดินออกไป บอกว่าเธออย่ามาแก้ตัว เธอได้ดีแล้วลืมฉัน ลืมคำสัญญา ลืมสิ่งที่เราให้สัญญากันไว้ ผู้หญิงคนนั้นก็ร้องไห้เดินออกไป ซึ่งผู้ชายก็ยังไม่ได้แก้ตัว ยังไม่ได้อธิบายอะไรเลย พอเดินออกไปโยม ก็บอกว่าเธอ ไม่ใช่ว่าเราทิ้งเธอนะ เรากลับไปหาเธอแล้วที่บ้าน แต่พ่อกับแม่เธอบอกว่า เธอนั้นแต่งงานแล้ว เรากลับไปหาเธอน่ะ พ่อกับแม่ของเธอบอกว่าเธอนั้นแต่งงานแล้วมีลูกแล้ว ซึ่งเราก็รับไม่ได้ แล้วทำไมเธอไม่ฟังเราอธิบายเลย ทีนี้ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า ยัง เรายังไม่แต่งงาน เรายังไม่ได้แต่งงาน แสดงว่าพ่อกับแม่ของเราโกหกเธอ พ่อกับแม่ของเรานั้นโกหกเธอ ทีนี้ผู้ชายคนนั้นอ่ะ เอ้า แล้วเธอไม่ได้แต่งงานจริงเหรอ จริง เราออกมาตามหาเธอน่ะ ตั้งสองปีสามปีแล้ว เพื่อมาตามคำสัญญาของเราที่เราให้สัญญากันไว้ว่าเราจะแต่งงานกัน นี่ฉันน่ะออกมาตามหาเธอน่ะ ทีนี้ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า เอ้าเหรอ แสดงว่าพ่อกับแม่โกหกเรานี่นา ใช่แล้ว ทีนี้ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า นั้นเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม เรากลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหม ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า ได้ ได้ เพราะว่าฉันก็ตามหาเธออยู่ และเธอยังรักฉันไหม ผู้ชายคนนั้นบอกว่า ตลอดห้าปีที่ผ่านมา ฉันรอเธอ ฉันคิดถึงเธอตลอดทุกลมหายใจเข้าออก โอ้โหโยม พูดอย่างนี้นะ ผู้หญิงก็ร้องไห้วิ่งมากอด วิ่งมากอดผู้ชาย เนี่ยละคุณโยม บุพเพสันนิวาส ความรักนะคุณโยม มันขึ้นอยู่กับเรา ความรักนะขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะยอมให้อภัยซึ่งกันและกันหรือเปล่า เรายอมฟังเหตุหรือผลหรือเปล่า หรือว่าเราฟังแต่คำคนอื่น หรือว่าเราเอาแต่ใจ ถ้าเราฟังคำคนอื่น ถ้าเราเอาแต่ใจโดยไม่ฟังเหตุและผล โดยไม่ดูว่าเรื่องนั้นมันเป็นยังไง เราก็จะไม่สมหวังในความรัก ถ้าเราฟังเหตุและผลและอย่าเพิ่งเอาแต่ใจตนเอง เราก็จะมีความสุข เราก็จะสมหวังในความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างคุณโยม ความรักบนโลกใบนี้ ในการใช้ชีวิตคู่ก็ตาม ในการใช้ชีวิตแบบว่าคนรอบข้างก็ตาม ย่อมมีผิดหวังสมหวัง แต่เราต้องดูสาเหตุนั้นซะก่อนว่ามันเป็นยังไง อย่างที่เรื่องเนี่ย ถ้าเรา ถ้าผู้หญิงกับผู้ชายคนนั้นน่ะ ไม่มีเหตุและผลน่ะ เขาก็จะเสียใจตลอดชีวิต เขาก็ไม่สมหวังในความรัก เพราะฉะนั้นแล้วโยม ให้เราฟังเหตุและผล เราอย่าเพิ่งเอาแต่ใจ เราต้องฟังเหตุและผลซะก่อน ความรักถึงจะสมหวัง ความรักถึงจะมีความสุข ขอให้โยมโยมมีความสุขในการใช้ชีวิตคู่ มีความสุขในความรัก ส่วนอาตมาภาพ ขอบวชนะโยมนะ ขอเจริญพร